ในคืนที่แสนร้อนอบอ้าว บีนก็นอนไม่หลับดิ้นแล้วดิ้นอีก โอ้โหทำไมมันร้อนขนาดนี้ บีนเลยปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิด คือลากเตียงมานอนข้างตู้เย็นซะเลย แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ให้ความเย็นบรรเทา เอไม่มีก็เล่นแบบนี้แหละ คนกำลังจะหลับอยู่แล้ว จู่ๆมารชีวิตในรูปแบบแมลงวันตัวน้อยก็บินเข้ามาผ่านหน้าต่าง น้องก่อกวนซะบีนรำคาญนอนไม่หลับ หลายคนคงเคยเจอใช่ไหมครับ เวลามีแมลงวันมาบินข้างหู เสียงมันจะ โอ้ยน่ารำคาญเกิน บีนก็หงุดหงิดนะสิ จะนอนก็ไม่ได้นอน แกเลยหาวิธีกำจัดน้องทุกทาง เราอาจจะเคยดูโรแวนเจ้าของบทมิสเตอร์บีนฟัดกับผึ้งในแมนปะทะบีมาแล้ว พอมาเวอร์ชั่นนี้ก็ยังมีเรื่องกับแมลงวันอีก แต่ทุกวิธีที่บีนคิดได้มันก็ล้มเหลวไปซะหมด จะเอาสเปรย์มาฉีดก็เกลี้ยง เอาไม้ตีน้องก็รอด เอาหนังสือบีบยังไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห นี่แมลงวันหรืออะไรเนี่ย แกเลยใช้วิธีเอาโดนัทเหลือๆมาทำกับดักจับ แล้วเหลือเชื่อ วิธีนี้ได้ผลเฉย บีนจับน้องได้อยู่หมัด บีนเลยจะโยนถังทิ้งออกนอกหน้าต่างแต่สำเร็จอยู่แล้ว ป้าจูเลียเจ้าของห้องเช่าดันขึ้นมาเอาเรื่องซะก่อน เพราะบีนทำเสียงดังจนป้าแกนอนไม่หลับทำให้บีนตกใจเผลอปล่อยน้องหลุดออกมาอีก แถมยังโดนป้าบ่นไปชุดใหญ่ จังหวะนั้นบีนก็สังเกตเห็นว่าน้องแมลงวันกำลังอยู่ในตู้เย็น บีนเลยรีบปิดประตู แล้วขนไปทิ้งตรงหน้าต่างซะเลย แต่ตู้มันใหญ่เกินทิ้งทางหน้าต่างไม่ได้ บีนเลยต้องยกลงบันไดไปแบบเงียบๆ และแล้วบีนก็ทำสำเร็จครับ พอถึงข้างนอกปุ๊บแกก็เปิดประตูปล่อยน้องกลับสู่ธรรมชาติ ในที่สุดก็ได้นอนสักที แต่อ้าวป้าจูเลียที่เพิ่งตื่นเพราะบีนทำเสียงดัง ก็ดัดสันดานโดยการไล่ให้บีนนอนข้างนอกนั่นแหละ จบเลย สรุปบีนก็นอนในตู้เย็นเอาละกัน ส่วนเตียงแสนสบายของบีน น้องแมลงวันก็ยึดเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยอโถบีนเอ้ย แพ้ยันแมลงวัน